จังหวัดเพชรบูรณ์กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 โดยบัญชาการฐานพัฒนาได้บูรณาการการทำงานร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลกองทูลดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ตำบลกองทูลอำเภอหนองไผ่โดยได้ดำเนินงานขุดลอกลำน้ำความยาว 2,700 เมตรในพื้นที่บ้านเนินมะเกลือหมู่ที่ 5 และดำเนินงานขุดลอกแหล่งน้ำเดิมในพื้นที่บ้านน้ำเขียวหมู่ที่ 4 ซึ่งมีลักษณะเป็นแก้มลิงเชื่อมต่อกับลำน้ำบ้านเนินมะเกลือหมู่ที่ 5 โดยได้ดำเนินการปรับความลึกเป็น 4 เมตร อัตราลาดจากเดิม 1:3 เป็น 1:2 และได้ดำเนินการแล้วเสร็จ 100% แล้ว เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากลดความเสียหายให้กับผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรเพิ่มปริมาณเก็บกักน้ำตลอดจนใช้เป็นแหล่งน้ำต้นทุนในการผลิตประปาหมู่บ้านแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลค่ะในการยกระดับคุณภาพชีวิตตอบสนองต่อยุทธศาสตร์ความมั่นคงในการเตรียมคนชุมชนพื้นที่ให้มีความเกื้อกูลซึ่งกันและกันนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนดังคำกล่าวที่ว่านักรบสีน้ำเงินเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกที่ทุกเวลาและทุกโอกาสค่ะ